คิว คิว คิว
มีอะไรเจ ดูรีบร้อนเชียว
มึงพอจะมีเงินให้กูยืมก่อนไหมวะ พอดีว่า กูต้องรีบใช้เงินอะ
รีบใช้เหรอวะ ที่รัก บ้านเรายังมีเงินเก็บอยู่ไหมอ่ะ
อืมฉันเพิ่งเอาเงินไปซื้อของใช้ในบ้านมาแต่ก็น่าจะมีอยู่
งั้นคุณรีบไปเอามาให้หน่อยนะ
ได้
รอแป๊บนึงนะเว้ยเจ
ได้ได้ได้ ขอบใจมากนะเว้ย
ไม่เป็นไร
สบายดีใช่ปะ
กินด้วยไหม
นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ให้ไงกูไปก่อนนะเว้ย
เออเจ ว่าแต่ เห็นมึงรีบใช้เงิน มีอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกพอดีเพื่อนกูมาจากในเมืองอ่ะก็กะจะเลี้ยงฉลองให้มันสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปคาราโอเกะกันอ่ะ คนเราก็งี้แหละคิว จะมีเงินหรือไม่มีเงินอ่ะก็ต้องเอาหน้าไว้ก่อนถูกไหม เฮ้ย นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ครั้งที่แล้วที่เพื่อนมึงกลับมา มึงก็เลี้ยงพวกมันตั้งสองหมื่น เงินนั่นน่ะ มึงต้องเอาไปซื้อปุ๋ยทำไร่ทำสวนไม่ใช่เหรอวะ เรื่องเนี้ยเกือบจะทำให้มึงหย่ากับเมียเลยนะเว้ย แล้วถ้าวันนั้นกูไม่ไปคุยกับเมียมึงอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น มึงจำไม่ได้เหรอวะ เจ ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากให้มึงคบกับเพื่อนฝูงนะ แต่ตัวมึงอ่ะต้องดูกำลังตัวเองด้วย ไม่ใช่อยู่ต่อหน้าคนอื่น ทำเอาแต่หน้าแต่กลับมาบ้านตัวเองอ่ะ ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน และแบบนั้นอ่ะจะมีประโยชน์อะไร
ที่มึงพูดแบบเนี้ยคือมึงไม่อยากให้กูยืมเงินใช่ไหม
วันๆน่ะ มึงเอาแต่กินเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน มึงอย่าลืมนะเว้ย ว่ามึงยังมีลูก มีเมียที่ต้องดูแล และมึงเคยคิดบ้างไหม ถ้าคืนมึงเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ ครอบครัวมึงจะอยู่ยังไง
พอ มึงพอเลย มึงไม่ต้องมาพูดแบบนี้กับกูหรอก ที่มึงพูดแบบเนี้ย คือมึงไม่อยากให้กูยืมเงินแค่นั้นใช่ไหม
กูขอถามมึงหน่อยนะ มึงกับกูอ่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กใช่ไหม มึงรู้ไหม คำว่าเพื่อนอ่ะ คืออะไร เพื่อนอ่ะ ไม่ว่าจะขาดการติดต่อกันนานแค่ไหนอ่ะ มิตรภาพความเป็นเพื่อนอ่ะก็ยังอยู่เสมอ เมื่อเรามาเจอกันอ่ะ ต่อให้ดื่มน้ำเย็นๆแก้วเดียวอ่ะ มันก็มีความสุขแล้วเว้ย เนี่ยแหละถึงจะเรียกว่าเพื่อน
พอ มึงพอเลย ที่มึงพูดเยอะขนาดเนี้ยไม่ใช่ว่ามึงไม่อยากให้กูยืมเงินใช่ไหม ต่อจากนี้ไปอะนะ มึงกับกูเลิกเป็นเพื่อนกันเลย
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันเหรอ ได้ ตามสบายเลย
ได้ มึงพูดเองนะ ลมเสียว่ะ
พี่เจ พี่หายไปไหนมาโทรหาก็ไม่รับ
มีอะไรก็รีบพูดมาเหอะคนยิ่งลมเสียอยู่
พี่รู้ไหม แม่ล้มหัวฟาดพื้นตอนเนี้ยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แต่เราไม่มีเงินมารักษาแม่เลยเพราะพี่อ่ะเอาเงินไปกินเหล้าหมด
นี่เธอดูแลแม่ยังไงเนี่ยถึงปล่อยให้แม่หัวล้มฟาดพื้นเข้า ไอ ซี ยู ขนาดนั้นน่ะ
โอ๊ยมันใช่เวลามาโทษกันไหม พี่คิดเลยนะว่าจะเอาเงินไหนมารักษาแม่
เออเดี๋ยวหายืมเอง คนทะเลาะไอคิวนี่หว่า ยืมคนอื่นก็ได้ ฮัลโหลป๊อป เฮ้ยป๊อปมีเงินให้ยืมปะวะพอดีแม่กูเข้าโรงพยาบาลอ่ะกูต้องรีบใช้เงินว่ะ เอ้า เฮ้ยป๊อป ฮัลโหล เฮ้ย ไอองค์ ฮัลโหลองค์ เออองค์องค์มึงมีเงินให้กูยืมปะวะพอดีว่ากูต้องรีบใช้เงินอ่ะแม่กูหกล้ม
เฮ้ย ตอนนี้กูยังไม่มีว่ะ กูเพิ่งเอาเงินไปออกรถมา แค่นี้นะ
เฮ้ยองค์ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยเหรอเพื่อนพี่อะ ปกติพี่ก็ไปยืมเงินคนอื่นมาเพื่อมาเลี้ยงเราเพื่อนพี่นี่ แล้วตอนเนี้ยพี่มีปัญหามีใครเห็นหัวพี่ไหม
เฮ้ยเจ ได้ยินว่าแม่เข้าโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นหรอวะ
มาทำไม อ๋อ มึงจะมาซ้ำเติมกูใช่ไหม
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ ที่กูถามมึงเมื่อกี้กูหวังดีนะเว้ย แล้วดูดิ ปกติใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่คิดเผื่ออนาคต และตอนนี้เจอปัญหา ต้องลำบากไปยืมคนอื่น ฮะ นี่เงินเก็บกู เอาไปรักษาแม่ก่อน
คิวนี่มึง
รับไปเถอะ จำไว้นะเว้ยเจ เพื่อนกินน่ะมันหาง่าย มันจะอยู่กับเราตอนที่เรามีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ ส่วนเพื่อนแท้ ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหน มันก็พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือเสมอ
คิวคือกู
พอละพอละ มึงรีบเอาเงินเนี้ย ไปรักษาแม่เหอะ และถ้าไม่พอ ค่อยว่ากัน
ขอบใจมากนะเว้ย
อืม รีบไป